สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ทุกๆท่าน แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับฟังรับชมนะครับ ก็ห่างหายกันไปนานนะครับ ก็ไม่ค่อยมีเวลาที่จะ มาทำคลิปนะครับ ซึ่งผมก็ยังมีประสบการณ์ต่างๆนะครับ ที่จะมาเล่าแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆที่ ที่ชื่นชมชื่นชอบเกี่ยวกับอิทธิปาฏิหาริย์ไม่ว่าจะเป็นพระเครื่องเครื่องรางหรือว่า วัตถุมงคลต่างๆเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะของธาตุกายสิทธิ์เนี่ยนะครับ ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับ มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมสำหรับท่านที่เชื่อแล้วก็เข้ามารับฟังรับชมเนี่ย นะครับ ก็สามารถที่จะเอาไป ศึกษาเป็นแนวทางได้นะครับ ในการบูชาอาราธนาวัตถุมงคล พระเครื่องหรือว่า ธาตุกายสิทธิ์ตระกูลเหล็กไหลต่างๆเนี่ยนะครับ นะครับ ซึ่งผมก็ต้องบอกว่าผม ไม่ได้มีความรู้หรือว่าไม่มีไม่ได้มีคุณวิเศษอะไรมากมายนะครับ เพียงแต่ประสบมาก็อยากจะเล่าแชร์ประสบการณ์ให้ทุกๆท่านเนี่ยครับ ได้รับฟังรับชมสำหรับท่านที่เชื่อ แล้วก็ศึกษาอยู่เพื่อเป็นแนวทาง แต่สำหรับท่านที่ไม่เชื่อ นะครับ ก็สุดแล้วแต่ก็ผ่านนะครับ ผ่านนะครับ อ่าเพราะว่าคนที่ไม่เชื่อเขาก็จะบอกว่างมงายไร้สาระนะครับ แต่บางทีคนที่บอกว่างมงายไร้สาระเนี่ยก็จะเข้ามาดูเข้ามาติดตามเข้ามาฟัง นะครับ ก็ไม่ว่ากันนะครับ ก็ยังก็ยังดีนะครับที่เข้ามา รับฟังรับชมแล้วก็คอมเมนต์นะครับ อ่าชี้แนะกันมาได้นะครับ หรือว่าจะ วิพากษ์วิจารณ์ยังไงก็ก็แล้วแต่นะครับ เพราะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับนะครับ ใครมีความคิดเห็นต่าง นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าเป็นการให้ความรู้ซึ่งกันและกันนะครับผมในการที่ มีความคิดเห็นต่าง ส่วนสำหรับท่านที่ชื่นชอบก็เป็นแนวทางเป็นประโยชน์สำหรับเขาที่จะ ศึกษาแล้วก็ หาวัตถุมงคลนั้นๆนะครับ มาอาราธนาเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ ต้องขอบอกว่าต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะครับผมอ่านะครับ เรื่องแรกนะครับผมนี่เลยนะครับ ตะปูสังฆวานรนะครับที่เห็นนอนเนี่ยครับขวางอยู่นี่นะครับ ซึ่งตะปูสังฆวานรอันนี้ผมได้มาจากวัดร้างทางเหนือนะครับผมซึ่งมีพระอาจารย์ท่านไปปัดกวาดนะครับทำความสะอาดวัดร้างเนี่ยนะครับซึ่งยังไม่ได้รับการบูรณะนะครับผม ท่านก็ปัดกวาดไปเรื่อยๆเปื่อยๆก็จะเห็นเศษเนี่ยครับวัตถุ อ่า บางทีก็มีเศษอ่าเขาเรียกว่าเนื้อสำริด เศษตะปูเศษอะไรอ่าที่เป็นของวัดร้างเก่าแก่ท่านก็จะเก็บไว้นะครับเวลาปัดกวาด นะครับ ทำความสะอาดวัดร้างท่านก็จะเก็บไว้ทีนี้เพื่อนก็ได้ไปขอ ขอกับพระอาจารย์ท่านมา เพื่อ เอามา อ่าให้ญาติญาติพี่น้องนะครับได้ เอามาอาราธนาเพื่อความเป็นสิริมงคลเพราะเชื่อว่าเป็นของอาถรรพ์แก้อาถรรพ์ป้องกันคุณไสย นะครับลมเพลมพัดต่างๆป้องกันเสนียดจันไรได้ในระดับหนึ่งนะครับโดยเฉพาะป้องกันพวกปอบพวก ดวงวิญญาณที่เล่ร่อนนะครับสัมภเวสีที่จะมากลั่นแกล้งเรานะครับ ก็แล้วแต่ความเชื่อนะครับโบราณอาจารย์พูดมานะครับก็เชื่อกันมาประมาณนั้นเอาคร่าวๆนะครับผม ทีนี้เราก็ผมก็จะ แชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับ ตะปูสังฆวานรซึ่งตะปูดอกนี้นะครับเป็นเนื้อสำริดนะครับซึ่งก็ทุกวันนี้ผมก็ อยู่ที่คอเนี่ยนะครับผมก็อาราธนาอยู่นะครับ ก็หมายถึงว่าก็แขวนอยู่นะครับไม่ใช่พระไม่ได้อาราธนานะครับก็แขวนคอห้อยคออยู่นะครับ อ่า ครั้งหนึ่งนะครับผม หลานได้มาอาศัยบ้านเช่าที่ผมเช่าอยู่นะครับ ซึ่งเป็นบ้านไม้ แล้วก็ ยกพื้นสูงประมาณบันไดสามขั้นนะครับเป็นไม้ทั้งหมดนะครับผมเช่าอยู่ หลานหลานได้มาอาศัยอยู่นะครับสองคนก็คือผัวเมียนะครับ ผัวเมียได้มาอาศัยอยู่ซึ่งหลานผู้หญิงเนี่ย ก็เป็นท้องแก่นะครับผมตอนนั้นท้องแก่ ก็มาอาศัยอยู่ซึ่งบ้านเช่าเนี่ยผมก็อาศัยอยู่ อ่าต้องบอกไว้ก่อนว่าผมอาศัยอยู่มาก็นานนะครับร่วมสองปีก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรผิดปกตินะครับอยู่เย็นเป็นสุข กิจการงานเจริญรุ่งเรืองดีนะครับผมเพราะผมก็เป็นคนชอบสวดมนต์ทำบุญอยู่แล้วนะครับผมนั่งสมาธิบ้างตามกาลเวลาสมควรนะครับในการดำรงชีวิต ทีนี้หลานก็มาอาศัยอยู่ก็ให้นอนนะครับอีกห้องนึง ซึ่งคืนแรกคืนสองคืนสามก็คร่าวๆว่าก็นานแล้วนะครับก็ไม่มีอะไรนะครับแรกๆก็ไม่มีอะไร ก็มาสักคืนสามคืนสี่ประมาณนี้นะครับ หลานได้ยินนะครับตกดึกเลยนะครับดึกๆเลยนะครับหลังน่าจะหลังเที่ยงคืนไปแล้วนะครับผม หลานก็ ได้ยินเสียงร้องคล้ายๆสัตว์บางอย่างนะครับเสียงร้องนะครับคล้ายๆหมูร้องเนี่ยนะฮะ ทีนี้ก็ได้ยินเสียงเหมือนกับ ของแข็งนะครับกระทุ้งใต้ใต้ ใต้ถุนบ้านเนี่ยนะครับ ไอ้ตรงที่หลานเนี่ยนอนอยู่นะครับหลานท้องแก่เนี่ยนอนอยู่ ก็สองสามทีนะครับกระทุ้งอย่างดังเลยนะครับหลานบอกตกใจเลยสองคน แต่ว่าผมกับภรรยานะครับกับครอบครัวนี่ไม่ได้ยินนะครับซึ่งอยู่อีกห้องหนึ่งก็จริงๆแล้วก็ถ้าดังจริงๆก็น่าจะตื่นน่าจะได้ยินนะครับ ซึ่งเหตุการณ์แบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นอ่าตั้งแต่ผมได้เช่าบ้านหลังนี้อยู่ไม่มีนะครับ ตอนเช้าหลานเล่าให้ฟังนะครับผมก็เอ๊ะมันไม่น่าจะเป็นไปได้ที่จะเป็นแมวมันไล่กัดกันหรือว่าอ่ามีสุนัขมา โอ้ถ้ากระ ถ้ากระแทกขนาดนั้นหัวแตกแล้วนะครับนะ มันก็ต้องร้องลั่นกันละแต่นี่ไม่มีนะครับก็เป็นเสียงร้องคล้ายๆหมูมันบอก หรือว่าเสียงร้องเหมือนสัตว์ชนิดใดชนิดหนึ่งนะครับจับใจความไม่ค่อยได้ นะครับแล้วก็มีเสียงกระทุ้งสองสามครั้ง ตรงที่หลานนอนอยู่ผมก็เอ๊ะแปลก แต่บางคนบางท่านก็บอกว่าอ่าสงสัยพวกปอบพวกของไม่ดีอ่ะมันได้กลิ่นคนท้องแก่ก็จะประมาณนั้นนะครับมันได้กลิ่นมันก็จะมากวน เออผมก็ได้จังหวะเลยนะครับตะปูนะครับพอดีอ่าที่ส่งมาก็เป็นเนื้อเหล็กก็มีอยู่หลายตัวหลายดอก นะครับนอกจากเนื้อสำริดแล้วผมก็มีหลายดอก ที่อ่าเพื่อนส่งมาให้นะครับผม เห็นเพื่อนบอกว่าเคยเอาไปให้คนที่เขาบอกว่า โดนปอบเข้าเนี่ย เอาไปถือไว้ในให้ครอบครัวเขาถือไว้ก็ ก็ก็ก็ได้ระดับหนึ่งช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับเห็นเขาบอกว่าช่วยได้เลยขับปอบได้ อ่าเพื่อนบอกว่ามาแบบนั้นนะครับผมก็ลองเลย ผมก็ได้ทำการเอาไปเสียบนะครับผม ตามจุดต่างๆนะครับประมาณสี่จุดรอบๆตรงที่หลานนอนอยู่นั่นแหละอ่าก็ไม่ถึงกับรอบบ้านนะครับแค่แค่อ่า เฉพาะช่วงที่หลานนอนอยู่ด้านนอกบ้าน คืนนั้นก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีเสียงร้องไม่มีเสียงกระทุ้งบ้านนะครับผม ผมก็เก็บออก เพื่อพิสูจน์คืนต่อไป ปรากฏว่า หลังจากเก็บออกแล้วคืนต่อมาเหมือนเดิมนะครับเกิดขึ้นเหมือนเดิมเลยนะครับ เออผมก็เฮ้ยเอาละน่าจะใช่นะครับเริ่มชัดเจนละ ผมก็เอาไปเสียบอีกนะครับ ผมก็เอาไปเสียบอีก พอผมเอาไปเสียบที่เดิมพอคืนคืนนั้นนะครับ ไม่มีเสียงมารบกวนเหมือนเดิมเงียบ อ่าแปลกนะครับผมจะเกี่ยวไม่เกี่ยวนี่ก็ อ่าท่านที่เข้ามารับฟังรับชมก็พิจารณาเอาเองนะครับผมนะครับผมก็มีหน้าที่เล่าตามที่มันประสบการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆเนี่ยมาเล่าให้สู่กันฟัง นะครับเพื่อเป็นแนวทางสำหรับท่านที่ศึกษาอยู่นะครับผม หรือว่าท่านที่มี ตะปูสังฆวานรในครอบครองเนี่ยนะครับจะได้นำไปใช้ประโยชน์ได้นะครับผมในระดับหนึ่งนะครับนี่ก็คือประสบการณ์แล้วก็คืนต่อมาผมก็เก็บออก นะครับ พอไม่มีไม่มีเสียงอะไรมารบกวนผมก็เก็บออกเหมือนเดิม พอเก็บออกก็มีคืน ก็มีอีกนะครับ อ่ามันก็มาอีก จนในที่สุดผมก็เสียบไว้งั้นแหละ นะครับเสียบเพราะกลัวว่าหลานจะไม่ปลอดภัยเพราะท้องแก่ นะครับและในที่สุด อ่า จนหลานย้ายนะครับผมก็ เสียบไว้สักพักหนึ่งผมก็ออกแหละแล้วก็เหตุการณ์นั้นก็ไม่มีอีกนะครับคงไม่มากวนนะครับเพราะว่ามันทำอะไรไม่ได้ ผมคิดว่านะถ้าเป็นปอบนะครับหรือว่าถ้าเป็นอย่างอื่นก็อยู่มาตั้ง ร่วมสองปีแล้วนะครับก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น อ่าท่านผู้ฟังนะครับท่านผู้ชม นะนะ ครูบาอาจารย์เพื่อนๆก็ลอง ใช้วิจารณญาณวิเคราะห์ดูนะครับผมเป็นการเล่าประสบการณ์แชร์ประสบการณ์นะครับสู่กันฟัง เพื่อเป็นแนวทางต่อไปนะครับสำหรับท่านที่เชื่อนะครับผม อ่าก็ผ่านไปคลิปหนึ่งนะครับ สำหรับตะปูสังฆวานรนะครับสำหรับดอกนี้นะครับชุดที่ผมเอามาก็มีอายุ ห้าถึงหกร้อย ปีนะครับเห็นสภาพแบบนี้อายุ ห้าถึงหกร้อย ปีเลยนะครับ อ่าส่วนใหญ่ก็กลอนกลอนมั่งส่วนใหญ่ก็ผุแต่ก็ยังเหลือโครงสร้างโครงล่างอยู่นะครับก็บางอันก็สวยงามสมบูรณ์นะครับเพราะเขาน่าจะเป็นสัตตะโลหะทำจากโลหะอย่างดีนะครับผมคลิปนี้ก็ผ่านไปคลิปหนึ่งนะครับผม เพิ่มเติมอีกเรื่องนึงอันนี้นะครับเนี่ยผมนะครับกับภรรยานะครับเรื่องนี้ก็จะเล่าแบบสนุกสนุกนะครับติดตลกสนุก นะครับเอาสนุกนะครับไม่ต้องไปเชื่อเยอะนะครับผมผมแค่เล่าสู่กันฟังครับไม่เชื่อก็กดผ่านนะครับผมนะ เออแค่เล่าสู่กันฟังนะครับ เพราะบางท่านที่ฟังอยู่ก็มีบางท่านที่ไม่ชอบก็ผ่านนะครับผมอ่ะ อ่ะนะครับเนี่ยลิงตัวนี้ก็ใหญ่พอสมควรตัวโตตัวใหญ่นะครับ ซึ่งวันนั้นผมไป อ้าวกราบพระไหว้พระเนี่ยที่ถ้ำถ้ำ วัดถ้ำแสงธรรม ถ้ำแสงธรรมหรืออะไรเนี่ยนะครับทาง ทางฝั่งทางอำนาจเจริญหรืออะไรไปทางนครพนม อ่าผมก็จำไม่ได้แล้วนะครับก็นานพอสมควรแต่พอดีน้องสาวบันทึกภาพไว้ได้นะครับเนี่ยที่ยืนอยู่นี่คือน้องเขย นะครับ วันนั้นที่เราขึ้นไปบนถ้ำนะครับจะไปกราบนมัสการพระเนี่ยนะครับ ก็พอดีมีลิงตัวเนี้ยนะครับ แกก็ขวางทางอยู่นะครับเหมือนจะมาขออะไรกินนะครับผม อ่าน้องสาวก็เดินไปก่อนน้องสาวก็ไอ้ผมก็ เห็นมันแบบแยกเขี้ยวใส่แล้วสงสัยจะขู่นะครับขู่ ผมบอกเอ้ยสงสัยมาขอน้ำกิน อ่าน้องสาวก็ ลองลองวางขวดน้ำให้นะครับ จากนั้นที่ตอนที่ยืนรอกันอยู่นะครับรอรอดู นะขวางทางเลยนะครับ ผมก็แผ่เมตตาให้เขานะครับแผ่เมตตาให้ลิงตัวเนี้ยหากไม่มีเวรมีกรรมอะไรต่อกันก็ขอให้อย่าได้มา ทำร้ายกันเลยหากมีก็ ก็ว่ากันไปตามเวรตามกรรมนะก็แผ่เมตตาให้มีแต่ความสุขความเจริญ นะครับ หลังจากนั้นน้องสาววาง วางน้ำเสร็จน้องสาวก็เดินผ่านไปไม่มีอะไร มาถึงอ่าภรรยากับผมแยกเขี้ยวเหมือนกับจะเอาเรื่องเลยนะครับผมบอกเฮ้ยค่อยๆวาง ค่อยๆวางน้ำนะเพราะมันไม่ยอมสงสัยจะเอาอีกอ่าพอน้องสาวให้น้ำไปแล้วเหลือที่ภรรยานี่นะครับก็มีขวดน้ำเนี่ยฮะล้มอยู่นะครับ ล้มเกิดจากที่ว่าภรรยากำลังวางอยู่ ไอ้ลิงตัวเนี้ยตาเดียวด้วยนะครับมีตาเดียวด้วยตาบอดข้างหนึ่งโอ้น่ากลัวมากนะครับผมไอ้ลิงตัวเนี้ยตัวใหญ่ตัวโตมาก แยกเขี้ยวแบบไม่ยอม ภรรยาผมเนี่ยก็ค่อยๆวางนะครับผม โอ้แค่นั้นแหละแกเหมือนกับย่อตัวลงแกรู้เลยว่ากระโดดแน่นอนนะครับภรรยารีบปล่อยวางเลยเพราะแกตกใจนะครับผมไอ้ลิงตัวนี้แกก็ได้จังหวะแกกระโดดเลยกระโดดเกาะนะฮะหน้าอกเลยนะครับขึ้นโอ้โห กระโดดขึ้นไปเลยเหมือนจะขย่ำเลยนะครับ ทุกคนต่างก็ตกใจทำอะไรไม่ถูกนะครับนี่ก็น้องสาวก็ตกใจเหมือนกันแต่ถ่ายภาพมาได้ภาพเดียวนะครับถ้าติดวิดีโอเนี่ยโอ้โห นะครับผมจากนั้นภรรยาก็ตกใจกรีดร้องนะครับ ด้วยความตกใจมันก็สงสัยจะตกใจนะลิงตัวนี้แกก็คงจะตกใจเหมือนกันกับเสียงกรีดของภรรยาผมเนี่ยนะครับ อ่า แกก็กระโดดลงนะครับทีนี้แกโมโหใหญ่เลยแกโอ้โห เกลี้ยวกล่อมร้องทำท่าทางแยกเขี้ยวแบบผมเห็นท่าไม่ดีภรรยาแย่แน่เลยมันไม่ยอม นะครับหลังจากนั้นผมก็ คิดว่า เขาเขาน่าจะเอาเรื่องแหละไม่ยอมผมก็เลยเนี่ยอ่าดูลักษณะของผมกำลังช่วงนี้ผมรู้ว่าเขาไม่ปล่อยแล้วผมขยับหันหลังนะครับผม หันหลังให้ ก็คือเอาตัวเนี่ยบังภรรยาไว้ พอผมบังปุ๊บเท่านั้นแหละนะครับได้เรื่องเลยนะครับลิงตัวนี้กระโดดขึ้นมาบนหลังผมเลยนะครับ กระโดดขึ้นหลังเลยนะครับเตรียมจะขย่ำเลยเกาะที่หลังแต่ผมไม่สู้ไม่ทำอะไรนะครับ คือได้แผ่เมตตาได้ตั้งจิตแล้วว่า ถ้าเราเคยมีเวรมีกรรมด้วยกันเนี่ยอ่ะก็แล้วแต่เวรแต่กรรม ขอชดใช้ให้ว่าง่ายๆนะครับ ผมก็ป้องป้องภรรยาหน้าที่ผมคือป้องภรรยานะครับ ผมไม่ทำร้ายเขาไม่อะไรผมผมลุ้นนะครับตอนที่เขาอยู่บนหลังเนี่ยผมลุ้นมากเลยว่าเขาจะกัดตรงไหนนะครับ เขาจะกัดส่วนไหนของผม ซึ่งเขาอยู่เกาะอยู่บนหลังนะครับ แต่เดชะบุญนะครับ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แกไม่กัดนะครับลิงตัวนี้แกไม่กัด อยู่ดีๆแกก็กระโดดลงกระโดดลงดื้อๆเลยนะครับ กระโดดลงนะครับ ซึ่งน้องเขยเล่าให้ฟังว่าแยกเขี้ยวแล้วนะครับแล้วก็ จะกัดไปที่คอผม นะครับที่หลังนั่นแหละตรงต้นคอเลยนะครับ แยกเขี้ยวแล้วคือเหมือนก้มลงไปกัดแล้วแต่ด้วยเพราะอะไรไม่รู้น้องเขยบอกเนี่ยน้องเขยยืนดูดูอยู่นะครับ อยู่ดีเขาก็กระโดดลง แต่ผมก็แปลกใจว่าทำไมเขาไม่กัดนะครับ อ่าหรือว่าความคิดผมก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ อ่านี่นะครับ นะครับเอาเอาสนุกสนุกนะครับผมนะครับท่านที่เข้ามารับฟังรับชมนะครับ อ่า ด้านหลังเนี่ยครับนี่ ตะปูเห็นตะปูไหมครับเนี่ยคือตะปูที่ผมเลี่ยมไว้ตะปูสังฆวานร เหนือสำริดที่ผมได้เล่าไปตอนต้นของคลิป แล้วก็นี่คือพระสมเด็จวัดระฆัง องค์ปาฏิหาริย์ที่ผมลงไปในคลิปที่แล้วอ่าในคลิปต้นๆนะครับอิทธิปาฏิหาริย์พระสมเด็จวัดระฆังปลอม ก็คือเนี่ยผมเอาไว้ด้านหลังอย่างเงี้ยผมจะแฝนเพราะด้านหน้าผมจะแฝนเป็น อ่า เป็นธาตุกายสิทธิ์อีกชิ้นหนึ่งนะครับสีขาว ซึ่งได้มาใหม่นะครับซึ่งเป็นอาจารย์เขาเรียกว่า ตะกั่วสังฆวานรซึ่งขุดได้ที่วัดวัดแห่งหนึ่งที่ วัด แถวสิงห์บุรี นะครับนี่นะครับ น้องเขยเล่าว่ามันไอลิงตัวนั้นนะแกนะอ้าปากงับแล้วนะครับเพราะว่ามีรอยน้ำลายอยู่ที่ต้นอยู่ที่ตรงต้นคอผม คือแกงับไปแล้วตรงตรงใกล้ๆพระนั่นแหละน้องเขยว่าแบบนั้นแต่อยู่ดีก็กระโดดลงอ่ะผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ น้องเขยบอกว่างับเลยงับอ้าปากกำลังจะก้มลงไปเลยเพราะว่าเห็นน้ำลายติดตรงต้นคอผมเลยนะครับน้ำลายนะครับแต่อยู่ดีๆแกก็กระโดดลง นะครับวันนั้นก็รอดพ้นกันไป นะครับ ก็ซึ่งพระองค์นี้ผมก็เนี่ยนะครับผมลงไปในอิทธิปาฏิหาริย์พระสมเด็จวัดระฆังปลอมนะครับท่านใดที่ยังไม่ได้ชมนะครับ อ่ายังไม่ได้ไปฟังไปชมเนี่ยนะครับว่าทำไมอิทธิปาฏิหาริย์พระสมเด็จวัดระฆังปลอมเป็นที่มายังไงถึงได้เรียกว่าอิทธิปาฏิหาริย์พระสมเด็จวัดระฆังปลอมนะครับผมซึ่งเรื่องราวนี้ก็ แล้วแต่นะครับนะครับ เอาเป็นว่าฟังสนุกสนุกนะครับแต่เป็นเรื่องที่ประสบการณ์ที่เกิดขึ้นจริงนะครับผม ให้ทุกท่านได้วิเคราะห์พิจารณานะครับแล้วก็ใช้ วิจารณญาณในการ แยกแยะนะครับผมเกี่ยวกับความเชื่อเกี่ยวกับอ่า เขาเรียกว่าบังเอิญความเชื่อนะครับหรือว่าอิทธิปาฏิหาริย์ นะครับก็แยกแยะผมก็เล่าสู่กันฟังบางท่านจะบอกว่างมงายก็แล้วแต่นะครับผม สำหรับท่านที่เชื่อแล้วก็นำไปศึกษานำไปต่อยอด ก็เป็นประโยชน์นะครับเพราะว่าของแบบนี้ก็มองไม่เห็น แต่สิ่งที่ผมเล่าก็คือประสบการณ์ตรงประสบการณ์จริงๆนะครับผมก็ ยาวนานกันนะครับก็จะขอจบคลิปนี้นะครับแต่เพียงเท่านี้นะครับสุดท้ายก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับก็จบตรงที่พระสมเด็จวัดระฆังก็ขออาราธนาบารมีองค์สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีหลวงปู่โตของพวกเราเนี่ยนะครับ ขอบารมีอ่าครูบาอาจารย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกท่าน ขอได้โปรดเมตตาปกปักรักษาคุ้มภัยขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัวขอให้ ทุกๆท่านอาจารย์เพื่อนๆทุกๆท่านที่เข้ามารับฟังรับชมคลิปนะครับผมจงมีแต่ความสุขและความเจริญนะครับมั่งมีสีสุขเฮงๆรวยๆทุกๆท่านสวัสดีครับ